สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ เขาตองซอย 4นะครับ พามาร้าน ส้มตำแซ่บๆครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าร้านนี้เขา ทำไมถึงลูกค้าเขาเยอะจังแล้วก็ รสชาติจะ เด็ดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันนะครับ คิดตั้งแต่เผ็ดนะดู
ค่ะ เดี๋ยวจะส่งที่พี่นี่แหละแป๊บนึง
รอก่อนนะจ๊ะหลายคิวนะ
ต้องไปเอาไปตัดต่ออีกทีใช่ไหม โอเค เอาอาหารบอกได้นะ ฮะ อันโต๊ะไหนที่ลูกค้ายกเลิกอ่ะ
ปลาสี่ค่ะ
เอาหกไปนะ อ๋อ พี่แต่พี่ใส่จานอันนี้รอพี่ไม่รอ
พี่อะไรคะปลาสามเขาเพิ่งได้ไปอย่างเดียวค่ะ
ปลาสามเขาได้เลย
ได้น่าจะเป็นตำปูปลาร้าอย่างเดียว
ไปไหน
น้ำตกได้แล้ว
ไปดู ปูปลาร้า
เอ๊ะอะไรที่น้ำตกเหรอ
ใช่ แต่น้ำตกที่นี่เขาจะทำไว้เยอะๆ เอามาโรยเลยโรยลงมา ไม่คนทีเดียว ทั้งหมดเลยเทเลือกลง สวัสดีค่ะ ร้านส้มตำเดลิเวอรี่พี่ใหญ่จ้ะนี้ขายส้มตำไก่ย่าง
อืม
มันจะมีอาหารอีสาน อาหารตามสั่ง
อืม
มีตำเหลา ลาบน้ำตกต้มแซ่บแกงอ่อม มีทุกอย่างค่ะ
โอเค
ที่นี่ก็ส่วนมากลูกค้าจะกินตำเหลามากกว่าเหลาแคงเหลาปูม้าเหลาแซลมอน กุ้งสด นางรม
อืม
ปูอัดหมูยอ มีครบจ้ะของทะเล
เหลานี่คือยังไงครับเหลา
เราก็คือที่นี่เขาจะเน้นเผ็ด ถ้าลูกค้าถ้ามาที่ร้านไม่ทานเผ็ดต้องบอกระบุเม็ดพริกเลยค่ะ
อืม
วัตถุดิบเราจะใช้พริกแห้งแล้วก็พริกจินดา
อืมอืม
ผสมกันก็ส่วนใหญ่จะติดใจเป็นตำเหลาแล้วก็ ไก่ย่างลูกค้าจะชอบมากที่นี่ไก่
อืมทำไมไก่ย่างที่นี่มัน
ใช่ไก่วันหนึ่งก็เป็นเกือบ100 โลหมดทุกวัน
อ๋อ อืม แล้วเปิดมานานยังครับ
เปิดมาได้5-6 ปีแล้วค่ะ
โอเคครับ
แรกๆก็จะเป็นร้านเล็กๆร้านจะไม่ใหญ่เท่าไหร่
อืม
ก็คือพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆในเรื่องรสชาติเรื่อง
อืม
เมนูหลากหลายกันเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะมันก็เลยทีนี้ก็เลยกลายเป็นลูกค้ารู้ปากต่อปากก็เลยกลายเป็นร้านปัจจุบันค่ะ
อืม มีพวกอาหารตามสั่งด้วยเหรอ
มีค่ะมีอาหารตามสั่งมีอาหารอีสาน มี ก้อยขมต้มแซ่บแกงอ่อมมีค่ะ ก่อนนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน
แล้วทำไมถึงมาทำอาหารขายพี่
อ๋อ ก็อยากจะหารายได้ช่วยแฟนก็ลองทำดู ตอนแรกก็จะเป็นแบบขายไม่ดีขายไม่ได้ ก็คือเราก็เลย ขายลงเฟซลงเน็ตลงอะไรตามไปเรื่อยๆลูกค้าก็ติดใจปากต่อปากเราก็ปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่องรสชาติลูกค้าก็ตามมากินมาจากที่อื่น
อืมก็คือเราจะเน้นเรื่องของความเผ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่นี่เผ็ดนัว
เผ็ด
ปลาร้าก็จะนัวๆส่วนใหญ่ลูกค้ามาจากไหนมาทุกที่ค่ะตามรีวิวตามเพจตามเฟซ
อืมอืม
ปากต่อปากที่ลูกค้ามากินแล้วลูกค้าก็ลงรีวิวกรุงเทพก็เยอะ
อืมอืม
ต่างจังหวัดก็เยอะในเมืองกาญก็เยอะนี่ที่ร้านเรามี17-18โต๊ะค่ะ
อืม
แต่ปกติก็20กว่าทีนี้ก็คือช่วงโควิดก็จะลดลงมานิดนึงมีค่ะมีทั้ง food LINE MAN GrabFood ลูกค้าสามารถสั่งได้หลายทางหรือมาทานที่ร้านมารับที่หน้าร้านก็ได้ทางร้านก็จะมีบริการส่งฟรีแต่ส่งในละแวกใกล้ๆค่ะตำเราก็จะเป็น50 บาทค่ะยำก็50 บาทแต่เป็นถาดก็จะเป็นถาดละ100ถาดละ150
อืม
ที่นี่จะราคาเบาๆ ลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้
อืม
อาศัยเราขายได้เยอะร้านเปิด
อร่อยมากอืม
10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะขายทุกวันจ้ะ
อืม
ที่ร้านมีเฟซส้มตำเดลิเวอรี่พี่ใหญ่แล้วก็จะมีเพจส้มตำเดลิเวอรี่พี่ใหญ่เหมือนกันนะเฟซ เพจเดียวกับเฟซเลยจ้ะก็ยังไม่มีสาขาแต่ตอนนี้กำลังทำร้านใหม่อยู่ค่ะ
ที่ไหนครับ
ลงไปข้างล่างอีกจะเป็นร้านสองชั้นปีมีกาแฟด้วยแล้วก็จะมีร้านส้มตำเปิดถึงมีอาหารครบวงจรค่ะตอนนี้กำลังสร้างอยู่ก็อยากให้กำลังใจร้านอื่นนะคะตอนแรกโควิดรอบ3นี่ก็มีผลกระทบกับทางร้านเหมือนกันก็เลยลองฮึดสู้อีกครั้งเราก็เลยผ่านไปได้อยากให้กำลังใจร้านอื่นอย่าเพิ่งท้อนะคะสู้ๆเราจะผ่านไปด้วยกัน